เดี๋ยวดูซิ ทุกคนอันนี้เป็นบรรยากาศแป๊บหนึ่งนะสวัสดีสวัสดีพี่วันนะ
เวทีสวยไหมครับ
ตอนนี้เด็กๆและทุกคนกำลังเตรียมตัว แต่งหน้าทำผมทุกคนจะได้เห็นชุดจริงวันนี้ทุกคนจะได้เห็นชุดจริงนะที่ที่เด็กๆเราได้ใช้ป้าหน่อยสวัสดีค่ะ
วันเราจะไปวันที่เจ็ดใช่ไหม เวทีต้องย้ายไปนั่งที่ไหน
ยาดมหอมมากพี่แทนบอก สวัสดีค่ะบอสอะไรทั้งวัน บอสก็ตื่นเต้นทุกคน วันนี้แถลงข่าว <laughs> เดี๋ยวเอาเสื้อสีขาวมาให้กล้วย สิยังเบอร์ เอ็ม บ่เนาะเสื้อศิลปิน เออเบอร์ เอ็ม เบอร์ เอส นั่นน่ะมันสิยังบ่บุ เดี๋ยวแม่ดูให้ สู้ค่ะพี่ฟูกี้ วันนี้แถลงข่าวเป็น ไม่แน่ใจเลยเดี๋ยวแม่แซมบอกนะป้าหน่อยหันหน้ามาหันหน้า
นี่ไงเราก็ไป
ลีโอมาสวัสดีฮะ
สวัสดีครับสวัสดีแม่ๆนะครับเห็นไหมหนูบอกแล้วว่าสี่โมง
อ๋อได้เลยพี่คิมเดี๋ยวแม่แซมแจ้งว่ากี่โมงเนาะ
เราไลฟ์กลุ่มปิดทุกวันนะครับแต่ว่ามีบอก ไปแน่
อันนี้โปะไว้ก่อนแล้วค่อยปัก วันนี้เป็นแถลงข่าวเด้อ จริงๆวันนี้เป็นแถลงข่าวนะทุกคน หกโมง ไม่เป็นไรดิวพามาหรือน้องไปน้องเรนนี่ ได้ค่ะแต่บอกซีเจไปแล้วพี่หนุ่ม
อาจารย์เรนนี่ อาจารย์เรนนี่
ซีเจ สวัสดีพี่ปุ๋ยค่ะเดี๋ยวดูหน่อย
สวัสดีครับพี่ปุ้ย ไม่ใช่ปุ้ย
พี่ปุ้ยถูกแล้ว
ปุ้ย ไม้จัตวาไงคะแม่
พี่เพียว
อืมอหย่างละมันนี่
ขอบคุณพี่เพียวค่ะ
เรากลายร่างเป็นแมวแล้วพี่
พี่เพียววันนี้แถลงข่าว แต่มีคนบอกว่าเดือนหน้าจะมาใช่ไหม เราชมหน้าจอนะทุกคน
แม่คนดูเยอะอะ
ใช่
คนชอบแม่พูดไหม ดูแบบ เป็นแบบเป็น สิบชั่วโมงเลย
สวัสดีพี่หมูอ้วนด้วยนะคะสวัสดี พี่ขวัญเรือนจากเกาหลีด้วย สวัสดีค่ะ
นี่
น้องลีโอ
สวัสดีครับ
แค่ส่วนหนึ่งนะคะเป็นการแถลงข่าวเป็นวันนี้เราจะนำแค่น้ำจิ้มมาให้เด้อ รอไม่ได้โม อี พี ลีโอ
โอ้ขอบคุณครับรอนะครับผม
ซื้อบัตรได้ดูวันนี้ด้วยใช่ค่ะถ้าเราซื้อบัตรได้ดูวันนี้นะคะ
เอาเจ้ากวางด่านใจเล่านอนแล้วก็เลยจับจ้ะ
ไล่สดไล่สด
ลีโอเลิศเลิศเลยขอบคุณครับ
พี่จอยสวัสดีค่ะงานเริ่มประมาณหกโมงเย็นถึงประมาณนี่แหละช่วงหกโมงเย็นหกโมงครึ่งนะคะทุ่มหนึ่ง สวัสดีทั้งห้าร้อยห้าสิบห้าคนเอาขึ้นเลือแท้ ฉากอลังการสวยงามทุกคนนี่ให้เห็น ลีโอตื่นเต้นไหมมาตอบหน่อย
ตื่นเต้นมากๆเลยครับทุกคนฝากติดตามด้วยนะครับ ฉากดูข้างหลังก็คือสวยมากๆเลยนะครับ เป็นแมงมุมขยุ่มหลังคา
แมวกินปลาหมักกับกระปุงปูน เดี๋ยวมาสิ เสร็จแล้วไหนดู ไม่ต้องไปเติมแล้วนะมันจะอันนั้นเกินไป เสียการให้บนเวทีมันจะขาวหลอก กำลังซื้อตั๋วอุ้ยน่ารักจังเลยคุณยายน้องซันเดย์ ตอนนี้บอสก็ตื่นเต้นนะคะทุกคนบอสก็ตรวจตรวจงาน ไม่นั่งเลยบอสนั่งนั่งไม่ติดเก้าอี้เลยค่ะทุกคน เด็กๆทุกคนก็ตื่นเด็กๆทุกคนก็ตื่นเต้น ไหนดูสิ วันนี้มีกี่โชว์ ประมาณสามไหม
โชว์แบบใหญ่ๆอาจจะยังไม่ไม่ไม่
แต่ยังยังยังไม่โชว์ใหญ่ๆนะทุกคน <laughs> บอสถือแก้วน้ำไหมคะ ไม่ห่างตัวเลยทุกคน กล้องเอาเซเว่นให้แม่แน่ รอในกลุ่มปิดแล้ว มาเต้ย เย็นนี้จะ happy birthday ไหมนี่ กลุ่มปิดตอนช่วงเย็นนะคะเดี๋ยวตอนช่วงเริ่มแถลงข่าวเราก็จะตัดเข้ากลุ่มปิด กล้องเอาให้หน่อย สวัสดีพี่ทิพย์ค่ะ รอในกลุ่มปิดแล้วฮะ ที่มีทิชชู่เปียกใช่ไหม ทิชชู่เปียกกับ น้ำแข็ง หลังหกโมงเย็นค่ะทุกคนหลังหกโมงเย็น เอาก็รู้แต่แม่แซมเข้าวันนี้ไงมาเต้ย ขอบคุณค่ะพี่ขวัญเรือน รอในกลุ่มแล้ว <laughs> วันนี้ยังไม่แอบตื่นเพราะต้องซ้อมต่อทุกคนพอแถลงข่าวเสร็จแล้วอ่ะก็ซ้อมต่อเลย
ก็คงไปนะ
<laughs> ตื่นเต้นจริงๆตื่นเต้นมากเด็กๆทุกคนตื่นเต้นมากซื้อบัตรตอนนี้ทันนะคะทุกคนพี่ส้มๆทันอยู่ ใช่ค่ะเย็นนี้ดูใน อี พี ห้าห้าค่ะ เอากล่องมาตักค่าแน่
ใช่ ไปด้วย สวัสดีหลายๆครับ สวัสดีนะครับผม เอฟ ซี พอแซมนะครับ ที่เขามา
คิดถึงพี่เฟต้าค่ะรุ่นน้ำไส้บอก
ที่เขามาให้กำลังใจพอแซมนะครับ พอเฮาก็ได้เริ่มกำลังสิเริ่ม
ฮะ
แต่งหน้าทำผม
เหลือใครเอาไม่ประกอบนั่งไหน
อิหยังแต่งหน้าบ่
มัน
บอสไปไหน
บอสเดินทั่วทั่วงานเลยทุกคนบอสไปดูความเรียบร้อยนะคะก็เลยยังไม่ได้มานี่ เซตหน้าลูก
เสร็จแล้ว
เซตไหม กลัวฝนจริงๆไม่ตกไม่ตกไม่ตกสาธุมันมืดเฉยๆ มันมืดเฉยๆค่ะไม่ตกหรอกเนาะ ไหนลูกหันหน้ามาดูสิ
ไม่ไม่ไม่จะแพ้นะ
I'm a Barbie girl in the Barbie
ถักผ้าแน่กระแตก
เอาที่ทำให้เลยวะ
เลิศพี่แดงเลิศไม่ตกหนอสาธุวันที่แปดน้องเบสมาค่ะ พี่เนยสวัสดีค่ะ ใช่วันนี้คนเยอะก็เลยต้องช่วยน้องอาร์ม
มาพอ
ไม่เชฟผู้กำลังทำกับข้าวอยู่ข้างหลัง และ อันนี้เสร็จแล้วทุกคนมาดู
ผลลัพธ์เป็นไงคะ สวัสดีค่ะ อุ๊ย สวยเธอ
<laughs>
แม่หนู
อุ้ยสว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 ย เสือไหม เสืองามงาม
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแจ้งแอดมินตอบ ขยับมาใกล้ๆอุ้ยกล้องเบิ้ง กล้องเบิ้ง
เนี่ยขึ้นไปสั่น
ฉันเมินหาสี
โอ้
รอบสื่อค่ะวันนี้แม่แซมจุดธูปบอกเจ้าที่ได้เลย ท่านดีใจป๊อกกี้ได้รถคันใหม่ใช่แล้วเราดูความฟิน ต้องใส่น้ำน้ำ เอากาวติด เอากาวติดน้ำลูก ขอบคุณค่ะ วันนี้แม่น้องสแตมก็น่ารักมากมาช่วยแบบว่าทำเสบียงนะคะ เราร่วมด้วยช่วยกันทั้งโตเกียวหมดเลยวันนี้เสบียงต้อนรับแขกนะคะ ก็จะมีเหล่าอินฟูแล้วก็แขกรวมไปถึงสำนักข่าวสื่อต่างๆนะคะ มาวันนี้นะคะ พี่ก้อง แม่เศร้าแต่งหน้าเด้อ
เศร้าสิไปเฮ็ดงานหยังแม่สิไปขุดมันบ่เอาบ่
เศร้าแต่งหน้าเธอ
มันสิไปขุดมันขุดหยังซั่นดอก
ไปนอนอยู่ห้องสวยๆ ขอบคุณค่ะพี่ณัฐกา ณัฐิกา ทุกคนถามมาได้ เดี๋ยวแม่แซมจะตอบ
ถามเรื่อง
เมนมาพูดคุยกันเข้ากลุ่มยังไงคะ ก็คือทักไปที่บ้านฟ้าของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิก บอกว่าขอซื้อ กลุ่มเปิดวงนะคะ อี พี ที่ห้าสิบห้านะคะ ทักไปได้เลยเด้อ สวัสดีแม่แซม สวัสดีพ่อน้องก้า น้องคูณ น้องกวินอุ้ยมากครบ
สวัสดีครับสวัสดีจ้า
พี่ชมพู่ตอนนี้โอเคปลอดภัยทำกับข้าวอยู่ค่ะ ดีโออย่าใส่สีหลอกนะลูก อย่าใส่สีแบบว่าอันนั้นนะ เอาสีแบบว่าแบบ ละมุนละมุน ได้กินแล้วพี่ นี่ไงทุกคนถามหาพี่ชมพู่ พี่ชมพู่มาปลอดภัยไหมปลอดภัยดีไหม
พ่อครัว พ่อครัวเป็นหยัง
วันนี้เป็นวันแถลงข่าวนะคะ แถลงข่าวของโตเกียวมิวสิกปีสองนะคะ ก็คือเราจะแถลงข่าวใหญ่
มีช่องอะไรบ้าง
เดี๋ยวนะ
มีช่องหยังเนี่ย
ฮะ
ช่องหยังเนี่ย
ส่องหมายถึงว่า
ช่องอะไรมาบ้าง
อ๋อ มีสำนักข่าวหลายหลายอันอยู่ ทุกเยอะเลยนะคะ
ทั้งข่าวสดข่าวบ่สดบ่
แมน อย่าลืมติดตามชมนะคะ ทุกคนทุกช่องทางเลยนะคะ สกายมาบอกให้แน่เร็วๆ
สวัสดีครับทุกคน
ไปแล้ว
อ๋อสกาย มาทักทายพูดคุย
สวัสดีครับทุกคนครับตอนนี้เรากำลังแต่งหน้า
ทำไมมืดจังไม่ได้ตั้งไฟ
แต่งหน้าให้กบฮะ
แต่งหน้าให้น้องโกะ วันนี้มีการแสดงค่ะ มีน้ำจิ้มนะคะ โชว์ของพวกเราที่ซ้อมมานี่แหละ เป็นน้ำจิ้มนะคะน้ำจิ้มนะคะ
น้ำจิ้ม
โอเค
น้ำจิ้มสุกี้
กำลังไหลไหล
<laughs> แม่แซมกางเกงของยูริเท่มากอ๋อวันนี้ยูริใส่กางเกงสองตัวนะทุกคน นั่งเป็นคนมักใส่ยีนแต่กับยีนบ่คือหมู น้องเบสมาวันที่แปดนะคะ น้องมาแล้วค่ะดูในกลุ่มใช่ค่ะคืนนี้ดูในกลุ่มนะคะ
เขาก็ว่าอยู่คนคือถ่วงแก้วน้ำข่อยแก้วน้ำข่อยสีดำน่ะ อันไปไป
เหมือนใช่ไหมอะไรนะลูก
อันไปไปอันเป็นกรรมการนั่น คะแนนนั่นที่ว่าตัดสินดาวเดือนกับเป็นแถมมา
อ๋อ
มันก็เลยเอามาใส่อยู่นี่ตอนแรกมันบ่มีแก้วน้ำนะเลยแก้วน้ำสกปรกมาไกลก็เลยซื้อมาใส่ไล่สดอยู่ว่าแก้วแก้วอิหยังวะบอกว่าแก้วอิหยังแก้วคุ้นๆน่ะ
เออ เหมือนแก้วของที่เบสส่งมาให้บอสไง
ไปบอกเรื่องแก้วแก้วอะไรแก้วเจนนี่อะไรสักอย่างนี่แหละ
เจ้าผู้ใดที่นี่
ก็รู้
<coughs> มึงได้มาใส่คนไหน
อ๋อไปเป็นกรรมการอันนั้นเด้
ร้อนอยู่นิดนึงเอ็ก
เข้าใหม่มา ไปฟรี
ผู้นำเทรนจ้าพนะ รถเชฟจอดไว้ที่สภนะคะ
เบิดมือเบิดมือ
เดี๋ยวบอสบิ๊กหน้าตาสดชื่นใช่แล้ว
ขอค่าน้ำมัน
พี่จันทิมาสวัสดีค่ะ
อะไร
เอามือไป
พี่อัมภัยสวัสดีนะคะ อุ๊ยขอบคุณที่ไปเจอกันด้วยนะทัวร์เมื่อกี้ ลงผิวขาวเลยเด้อ
เอาสำไหนเอาวิดีโอ
เชฟผู้โอเคแล้วค่ะเชฟผู้มาทำกับข้าวกับเราแล้วนะคะแล้วก็มีผู้ช่วยมาทำด้วยวันนี้ทั้งแม่น้องสแตมทั้งแม่บ้านฟินขับมาร่วมด้วยช่วยกันนะคะวันนี้ ปัดกวาดเก็บสถานที่ต่างๆนานานะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพี่อาค่ะ เมื่อวานไปทักทายแม่ๆได้แป๊บเดียวเอง <laughs> คุยกันเรื่อยๆนะคะส่วนใหญ่คุยอ่าไม่ค่อยได้โทรนะคะคุยกัน ทักทายที่แม่แซมเห็น เพราะน้องเบนเขาถ่ายละครทุกคน
เอ่ยคำ
พี่แคทสวัสดีค่ะพี่ยาสวัสดีค่ะ พี่โอเอสวัสดีค่ะต่างคนต่างงานยุ่งใช่แล้วนะคะ
อะไรตาจากคนตาเหรอ จากคนตาเหรอ
อืม
จากคนตาเหรอ อ่าอ่า
ทักทายหน่อย
เอายังนี่
เนี่ยขาวๆดิ
นี่เออ
ถ้าแป้งอะไรเลย
น้องโอมนะทุกคน
สวัสดีครับ
ร้อนไหมมาสั่นร้อนไหม
ร้อนไหมร้อนไหมเขาว่าร้อนไหม
ร้อนอีกองอย่ามาจับอีจโม
ร้อนไหมร้อนไหม
เพิ่งติดตามค่ะขอบคุณมากนะคะพี่นก
ผมต้องแต่งอะไรเพิ่มไหมไหมหรือ ตัวตัวหน้า
ตัวหน้าปกติแล้วค่ะคอ
เอาอมทากันนะ
ค่ะอีก
ทาครีมอยู่แล้วครีม
ใช่
ครีมที่นี่
ลงบีบีเลย
โอมผอมลงเยอะเลย
ขอบคุณครับ
ผอมไม่ผอมเนี่ยอุ๊ย พูดคำว่าผอมได้ไหม
หอมได้ไหม
ไม่ได้
ได้ดิ
ไม่ได
ไม่ได้เหรอ
้
ไอเลฟติ๊กต็อก
เออ
แต่ว่าพวก เฟซบุ๊กพวกอะไรพูดได้อยู่
อ๋อหมายถึงว่าหน้าดูเล็กลงใช่ไหมครับ
ใช่นางซ้อมหนักทุกคน เด่นสุมือสุเว่น ขอใจรัวๆขอบคุณค่ะพี่เดีย
พูดว่าจ่อยอ่ะพูดว่าจ่อยจ่อยลงเนาะจ่อยลง
อ๋อจ่อยลงโอเคโอมจ่อยลงพี่ฟุกกี้บอกว่าจ่อยลงแล้วหล่อ
จ่อยลงได้ ขอบคุณครับ รอดูในกลุ่มปิดนะครับวันนี้
เราดูในกลุ่มปิด อี พี ที่ห้าสิบห้านะทุกคนอย่าลืมนะ ซื้อบัตรจองตั๋วเด้อทุกคนเด้อ โอมหล่อมากพี่กระต่ายบอก
ขอบคุณครับพี่กระต่าย แต่ผมไปทำแต่งหน้าทำผมใหม่ก่อนหมายถึงว่าเติม
เอาพี่สมบัติแต่งใหม่เออ
เติมไม่เฉยแล้วทำผมใหม่
หล่อมากพี่อุไรบอกว่าพี่อุวาซื้อแล้ว ขอบคุณค่ะพี่ลิตเติ้ล ตัดตา เซเว่นมาส่งประมาณยี่สิบรอบแล้วนี่แหละ บักอันอันพยพนักงานเซเว่นขับรถเที่ยวจะว่าแบบว่า ชินแล้ว นี่ไงหลายคนถามหาบอส
ขอชิมก่อนแล้วกันแล้วกิน
ได้นี่บอสกับข้าวอยู่นี่ค่ะ รอในกลุ่มแล้ว
วันนี้ให้ชวนน้ำจิ้มบอก
วันนี้เป็นโชว์น้ำจิ้มอ่าเราต้องแจ้งแอดมินเริ่มทำงานแล้วนะครับเพราะคนซื้อตั๋วเริ่มเยอะแล้ว
น้ำจิ้มนี่เจียวขมหรือเจียวหวาน
ผมเน้นสั่งอร่อยเนาะ
บอก
อันไฟยังไม่มาใช่ไหมอาร์มลูก
มาเด้อเขา
นี่เขา
ไฟมาไป
เขาโชว์เพลงเดียวได้บัดบัดเบิงได้มาหอดสิได้เบิงตะโค้งเหล็กเลย
มีเขาไม่นามกินบอเนี่ย
แม่จะต่อไฟแล้วแต่งหน้าบอส
นี่ ขับปุ่นขับเปิ่นไม่อยู่
เออให้ขึ้นเลยเด้อเอาเอาอันเอาสุรสีเอาสุรสีมาตั้งขอบ
อะไรนะ
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะค
เอาชุลสีมาตั้งขอบ
พูดอะไรวะ
ะ
กูแต่งหน้ามาได้เฮือนกูได้ดิ
แต่งระบอนี่
แมน
ซื้อแล้วรอในกลุ่มพี่กระต่ายน่ารักมาก
คือเก่าวะ
มีซ่อง
เออกับบอเดสวยขึ้นเธอดอกค่ะหญิง
รอในกลุ่มแล้ว บอสทานข้าวค่ะทุกคน
อืม
บอสเพิ่งตรวจงานเสร็จจะทานข้าว
ก็สวยก็รวยเนาะซื้อรถบอกรถบัสเนาะส่วนกูนี่ขายรถแห่ไปแล้ว ไหม
ฮัลโหล
อ่ะแล้วสมัครคนขับรถบัสไหม
วันละสามร้อยนะ
โอ้น้อยไป ไม่น่าละรวยจัง <laughs> โอเคโอเคชั่วโมงนึงถึง
ปังปังเด้อสาธุพี่กอบคุณขอบคุณค่ะ
จ้า
ขอบคุณนะคะพี่หญิง
เออดวงใจเอ้ย
ที่มืดมากเลยนะ
ไม่เป็นไรมันจะผ่านไปค่ะบอสของเราจะแจ้งจ่างป่าง
แต่ว่ามันบอกวังหมู่บ้านมันว่ามันสิตกบ่ายสามฮอดห้าโมง
นี่แหละมันจะเป็นแค่ มันจะเป็นแค่นี้แหละแล้ว มันก็ ขอบคุณกุหลาบด้วยนะคะ นี่แต่งหน้ารถจัง มาดูซิ นะคะ มาดูซิลูก แฟนคลับน้องเบสตามบอสบิ๊กด้วย นี่ไงแก้วน้ำทุกคนขออนุญาตนะคะบอส เอานั่น
เพิ่งได้กินข้าวเช้า
ก็นำผู้ใดนี่
มี จามดารา
บ่กล้าบายดอกซั้นนะ บ่ได้เป็นดารา
ห้ามบาย
เราจะเริ่มตอนหกโมงโดยประมาณนะคะ standby นะ อี พี ที่ห้าสิบห้าทุกคนซื้อบัตรจองตั๋วได้ที่บ้านฟ้าเด้อทักไปที่บ้านฟ้าของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิก
เขาบอกแม่เลย
แก้วน้ำคู่ใจใช่แล้วทุกคน ห้ามบายพะนะ <laughs>
โอ้ยบายนำ